Part นี้เราจะมาเรียกความมั่นใจกัน หลังจาก part ที่แล้วครับผลงานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ และยิ่งถ้านับในทีมชาตินะ เราแพ้ 2 เกมติดเลย ถึงเราจะสามารถยิงประตูให้กับทีมชาติได้ก็ตาม และในเกมแรกของ part นี้เราจะมีเกมบิ๊กแมตช์ที่ต้องเจอกับเยอร์การ์เด้นทีมอันดับ 2 ของลีก และก่อนที่จะไปลุยเกมบิ๊กแมตช์เรามาเรียกความมั่นใจกับการยิงกันหน่อย และจะเป็นการยิงไกลด้วย ดูครับด้วยขวา พออย่างนี้มันคมจังวะ เฮ้ย timing ไวๆหน่อย โอ้โห จ่ายบอลช้ามาก ดูครับบอลพุ่งเสียบ ผมหงุดหงิดกับการจ่ายบอลมากแล้วดูครับด้วยขวา โอ้โห มีประตูแล้วคนละเรื่องเลย บอลโด่งบ้าง อุ๊ย แล้ว fake แล้วด้วยซ้ายครับ โอ้โห เป็นไง บอลยาวอย่างนี้ จับเข้าซ้ายครับ แล้วกดซ้าย นี่ไงพลิกเข้าขวาสวยๆเลย แล้วใส่ตรงตัวอีก สุดท้ายแล้ว พลิกแล้วเป็นขวาเต็มข้อ โอ้โห เอาเส้นมันเหนียวอยู่นะ ยืนตำแหน่งดีด้วย เกมนี้เราได้ลงสนามนาทีที่ 64 นะ ในตำแหน่งกองหน้า และทีมโดนนำอยู่ 1-0 อุ๊ย สวยป่ะ โอ้โห ไม่น่าขอกู พาเองก่อน พาเอง ไม่มีใครเข้าก็พาไปเองครับ แล้วช่องสวยเลย ได้กดแล้วติดเซฟ โอ้ย เหมือนเจ้าบ้านเขาจะเน้นเกมรับว่ามันถอยเดียวเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วสวยดิซัดฟาดได้สะบัดแล้วติดเซฟ โอ้ย ผมต้องมาเล่นเป็นตัวริมแทนเหรอวะ สวยเพื่อน เอาเลย ด้วยขวาติดเซฟ โอ้โห เอาตรงไหน ซาซ่า ซาซ่าหวด โอ้โห หลังแทบหัก ไอ้แอนเลยดิ เฮ้ย เอ้า แล้ว อะไรอ่ะ นี่ไงเข้าขาแม่ง <laughs> อารมณ์ล้วนๆครับจังหวะนี้ ไม่สวยว่ะ แทงนี่ไง แล้วซัดซาด้วยซ้าย โอ้โห สั่นล้อจนมีจังหวะแล้วนะ นี่ไง แล้วขึ้นเลย แม่ยังเซฟอีก เอาอีกครั้ง ที่เดิมเลย ที่เดิมเลย ไม่ใช่ละ ได้อยู่ไหม ไม่ได้แล้วครับ แล้วเรียบร้อย โอ้โห จ่อๆแม่งยิงติดเซฟครับ แล้วจังหวะเทคคนเดียวโดดๆก็ติดเซฟอีก คู่ต่อสู้ถึงกับมาปอบ เดี๋ยวกูไม่ได้ผิดหวังอะไรขนาดนั้น ทีมกูยังเป็นจ่าฝูง แค่เครียดนิดหน่อย วันนี้เยอร์การ์เด้นทำได้ดีกว่า แต่เดี๋ยวเราลองกันใหม่ในครั้งหน้า ฉันกำลังมองหา Brahovic อยู่ เดี๋ยว กูเป็นสำรอง ถ้าเป็นตัวจริงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ และเกมต่อไปเจอกับฮัมมาบี้ และตารางคะแนนตอนนี้ อันดับ 2 เขาห่างจากเราแค่ 7 คะแนน ถ้าสะดุดเกมนี้มีโอกาสแย่ว่ะ ส่วนแฮมมาบี้เนี่ยคะแนนมันห่างจากเราเยอะมาก แต่เกมนี้เราต้องห้ามแพ้ นี่ไง แล้วคืนช่องเดิม นี่แหละกูใส่ก่อนเลย โอ้โห สวย สวยว่ะ โอ้โหไม่ดีดมา ไอ้ผมอยู่หน้ากรอบเลยเพ่เล่นสั้นผมรอเสาแรกเลยเนี่ยแล้วเรียกด้วยเรียกด้วย Sassa ได้สะบัดโอ้โหติดเซฟมาอีกแล้วแล้วแทงออกข้างหลุดว่ะ หลุดนะระวังข้างในระวังข้างในที่เซฟครับผมเอาเส้น อะไรวะเนี่ยช่วงหลังทีมมันเป็นอะไรวะเนี่ยแล้วโดนบุยกันเนี่ยดูตัวไม่มีตัวกลางเข้าครับแล้วโอ้โหพอมีตัวเข้าวางออกข้าง ระวังนะเขาโยกเขาโยก โอ้โหดึงหายดึงอีกทีโอ้แม่งดึงเป็นเสื้อเลยโอ้โหแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วอย่างนี้โอ้โหเอาเส้นยังอยู่ แทงมา ที่พิง เฟกแล้วให้นั่นไงลูก ไอ้เหี้ย มึงไม่เข้าได้ไงอ่ะ แล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับโอ้โหเป็น0-0จังหวะใกล้เคียงที่สุดแล้วอ่ะคือเรา cut back เข้ามาแล้วมีตัวสอดเข้าไปยิงเหมือนทุกทีมเริ่มจับทางเราได้แล้วนี่ไงแล้วผมพุ่ง สวยไปเพื่อนนี่ไง โบเทมไปหนึ่งลูกสวย เมื่อไหร่เคสยิงไกลกูจะสำเร็จวะเนี่ย เอาแล้วให้กูดูเลยเนี่ย มาแล้วครับผม Sassa ตัดในตัดในเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนแล้วไม่จ่ายแล้วปั่นเลย ยังติดเซฟแล้ว มาอย่างนี้ Sassa ได้ขึ้นนี่ไงโอ้โหลูกกลางอากาศ โอ้โห เปิดมาแม่นๆเลยครับแล้ว Sassa ได้ยืนข้างหน้าแล้วเทคสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยโอ้โหขึ้นอย่างสวย นี่ไง Sassa เป็นคนที่เข้า tackle บอลได้ห่วยมาก90 นาทีผ่านครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเดียวนะ ตั้งแต่ยิงประตูที่2ได้คือไม่เอาอะไรกันแล้ว แล้วโอเค เคลียร์มาข้างบน แล้วจบเกมครับประตูที่2เรายิงได้ตั้งแต่นาทีที่67หลังจากนั้นไม่มีอะไรเลยเรตติ้งเกมนี้เราได้ถึง 8.5 เลยนะกับ91 นาทีที่ลงสนามและเกมต่อไปครับเราต้องออกไปเยือนเฟเยนูร์ดในฟุตบอลยูโรปาลีกที่ตอนนี้ malmo อยู่อันดับที่10 3 เกมชนะ2แพ้1ส่วนเฟเยนูร์ดเป็นทีมอันดับที่2แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมปวดหัวมากตอนนี้คือการยิงไกลว่ะเราเหลือเกมการแข่งขันในลีกเพียงแค่5 เกมและในยูโรปาตอนนี้เหลือแค่3 เกมกับการยิงนอกกรอบอีก5 ลูกและประกาศผลบัลลงดอร์ล่าสุดครับผมปี 2025 คนที่คว้าไปครองเป็นเอลิงฮาแลนด์ เกมนี้เรามาโฟกัสการยิงไกลหน่อยวะอย่างน้อยให้ได้สักลูกหนึ่งผมจะดีใจมากเลยแต่ถ้าวัดจากชื่อชั้นของทั้งสองทีมโอกาสการยิงไกลของเราผมว่ามันน้อยนะ ลุยกับ speed บอลยุโรปกันต่อเป็น speed บอลที่ผมชอบมากเลย โอ้โหแล้วดู speed กูว่าแล้วได้รับและสวยจริงด้วย อุ้ยระวังระวังเขาง้างนี่ไงแล้วเซฟครับผมออเซน โอ้ยทั้งในลีกทั้งในยุโรปไปเนี่ย ให้เข้าครับอย่าถอยอย่าถอยเยอะนี่ไงแล้วบล็อกสวยเคลียร์ยาวๆแล้วให้ไข่ตรงนั้นเยอะสองตัวกูก็ยืนค้ำโง่ๆข้างบนอุ้ยแล้วล้ำจัน ล้ำหน้า โอเค โอ้ย มาที่เรา ให้แล้วผมไปต่อเลย ขอสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยตรงกลางมันเปิด ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกโอ้โหไม่ไปเปิดตรงกลางให้ใครอย่างนั้นเน่า โอ้ดูดิแม่งมาแล้ว โอ้โห แต่ว่าก็ว่าไม่ได้เต็มปากว่ะไอ้มันวันทูกันสวยมากเลยอะ จบครึ่งแรกครับผมด้วยสกอร์1-0ของเจ้าบ้านของจับมาที่ซาซ่าเลยช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีว่ะตั้งแต่ติดทีมชาติไปฟอร์มก็ drop ลงไม่รู้ไปติดแอคหรืออะไร เขามาอีกแล้ว โอ้โหดูบอลจังหวะเดียวบอลแทงหายไหมยังแล้วเซฟครับผมออเส้น ไป ล้ำหน้าอีกโอ้โห จานล้ำเหรอโอ้โหครึ่งตัว น้ำหนักหน่อยน้ำหนักหน่อยโอ้โหเรียบร้อย มันไม่เข้าไปเลยวะ โอ้ซัดซ้ายเลียดๆครับผมแต่บอลชนเสา โอ้ดูจังหวะจับแล้วพิงก่อนหนึ่งทีแล้วกดซ้ายครับโอ้โห ไม่ทันโอ้โหแล้ว เพิ่งยิงได้เมื่อกี้เอง บอลกับเท้าบอลกับเท้าอย่างดี เอ้ยโอ้โห มึงจะลูกสามไวจังอ่ะใจเย็นๆดิแล้วซาซ่าโดนถอดออกครับผม อยู่ไม่ครบเกมครับแล้วเกมก็บั๊กด้วยและสุดท้ายก็จบที่2-1ไปเลยครับและยังมีจดหมายจากทีมชาติเข้ามาอีกนะซึ่งซาซ่าก็มีชื่อติดทีมชาติเหมือนเดิมและรอบนี้ก็เป็น friendly match ที่จะเจอกับกาตาร์และฝรั่งเศสซึ่งมันจะเข้ามาคั่นหลังจากจบเกมสุดท้ายของ part พอดีว่ะอย่างน้อยก็เปลี่ยนบรรยากาศไปลุยกับทีมชาติบ้าง นี่โอ้โหไม่โดน โอ้ยกูรู้อยู่แล้วว่าสไลด์ดักไปแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้เก็บกดมานานกูใส่คนเลยครับ แดงปะล่ะ อารมณ์ล้วนๆกรรมการเดินบอกว่าเอาเหลืองไป แล้วโดนเหลืองไวด้วยอย่างนี้กูเล่นชงฉางไม่ได้เลย โอ้โหดูพิง แล้วได้พลิก เต็มขาไอ้กรรมการบอกเล่นต่อไป ออกง่ายๆสวย ให้ไปดิ ไป 1-0 โอ้ก็แค่นี้แหละทำไมช่วงหลังการยิงประตูมันดูเหนื่อยจังวะอู้แต่จังหวะนี้วิ่งสอดสวยครับผมแล้วเปิดหน้าเท้าไปเน้นๆ มึงแทงไปข้างหน้าสิ โอ้หักแล้วเสียทรงเลย แล้วจบครึ่งแรกครับที่ 0-1 จากซาซ่าบาราโฮวิชรู้สึกอึดอัดมากเลยช่วงหลังเหมือน FC 26 เขาเพิ่งอัพ patch ใหม่เข้ามาแล้วเกมรับดูมันแน่นขึ้นเยอะเลย โอ้โหได้พลิกเอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้เขาก็อยู่ด้านหน้ามึง โอ้ยปวดหัวกับแบ็กซ้ายโอ้โหอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ภาพช้ามีจังหวะแบ็กซ้ายไหมไม่มีไอ้เหี้ยยืนอยู่หน้าบอลอยู่ดีให้เขาล็อกหลบแล้วโอ้โหได้จอๆอย่างนี้ อย่าเพิ่งหนี แทงนั่นแหละ โอ้โห แต่บอลยาว เพื่อนอย่าเพิ่งหนีนั่นแหละตัวล่างนั่นแหละแล้วกูรอเลย ย้อนหลังอีกโอ้ย ผมพอดีไปไหนหมดวะ สวยป่ะ ไปแล้วสวย โอ้โหไอ้ยี่มึงจะถอยพิงอะไรขนาดนั้นล่ะอีกไอ้ซาซ่าไอ้คุย แม่งพิงอีกตัวอีกตัววิ่งแซงเลยโอ้โหกูจะบ้าพอจบเลยนะจานนี้เหลืออีก3 นาทีแม่งทำอะไรไม่ได้แล้วกูดูทรงละ โอ้โหแต่ฝั่งนู้นไม่แน่ครับโอ้โหเส้นเซฟ ไป แทงมา แทงกลับเอาแล้ว โอ้ย จับ เนี่ยมึงเตะยากเหลือเกิน โอ้เนี่ยแล้วมึงก็จับก่อนดิโอ้โหแม่งดีดเลย เห็นบอลไหมเอายิงดิตรงตัวเขาอีก ไอ้เหี้ยกูอยากคืนฟอร์ม คืนเกมได้ไหม โอ้ยเกมนี้เรายิงเข้ากรอบไปแค่ครั้งเดียวเองวะไม่รู้จะพูดอะไรเลยวะทุกคน ผมปวดหัว คือสร้างโอกาสกันได้นะแต่ยิงกันอะไรก็ไม่รู้หลุดไปพิงกับอีกตัวให้อีกตัววิ่งแซงหลุดไปแค่แต่บอลยาวสไลด์ยิงออกอีก เฮ้ย